คำว่าธรรมะ ธรรมะเป็นเรื่องความจริงของชีวิตเฮาเองเด้ ธรรมะนี่บ่เป็นเรื่องของศาสนาใดทั้งสิ้น ธรรมะเจดีย์เด้ เฮาสิกล่าวคำว่าธรรมะเจดีย์ เฮาบ่เกี่ยวกับศาสนาใด ศาสนาพุทธบ่ ฮินดู อิสลาม พราหมณ์ หรือ เอ่อ คริสต์ก็แล้วแต่ ย่อมมีความจริงในตัวเองทั้งเบิด บอกว่าธรรมะนี่เป็นเรื่องความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ที่เว้ารวม ถ้าผู้ใดเข้าใจแก่นแท้เนื้อหาแห่งธรรมะแท้ๆ คือเรื่องความจริงของเจ้าของเอง แล้วก็คนที่สิหันหน้าเข้ามาหาความจริงค้นความจริงในตัวเอง บ่จำเป็นต้องว่าอ่านหนังสือออก บ่หาแต่ว่าแต่มาท่องบนจดจำนั่นนี่ได้มากดอก เพียงแต่เข้าใจความรู้สึกของเจ้าของเอง ในความพอใจกับบ่พอใจ เข้าใจความรู้สึกในตัวเองตัวนี้ เฮาเป็นทุกข์ เฮาบ่สบายใจ เฮากังวลใจ เพราะว่าเฮาบ่พอใจกับเรื่องผู้นั้นผู้นี้ บุคคลสัตว์ สิ่งของบ่ได้ดังใจนี่หนึ่งเด้ แล้วมันก็เลยเป็นทุกข์ ถ้า ถ้าได้สิ่งที่พอใจมา ก็ดีใจ นี่ไหม ก็เหตุแห่งความดีใจ แห่งความพอใจนี่แหละ เป็นเหตุแห่งทุกข์ต่อไป หมุนวนกันอยู่แค่นี้หนึ่งเด้ เฮาได้ดังใจมาเรื่อย พอใจมาเรื่อย ดีใจมาเรื่อย บัดนี้มีผู้ใดผู้หนึ่งเฮ็ดให้เฮาบ่พอใจ ขัดใจ เคียดแค้นใจ อาฆาตบาดหมาง ก็เพราะว่าความพอใจตัวเดียวนี่แหละ ที่พวกเฮาเฮ็ดอยู่นี่ นี่แหม ธรรมะแหม บ่ได้แม่นเรื่องที่ลึกล้ำ บ่แม่นเรื่องที่ไปเห็นสวรรค์นรก บ่แม่นสิเรื่องที่ไปเห็นหูทิพย์ตาทิพย์ ไปอ่านวาระจิตคนรู้อดีตอนาคต ทำนายทายทัก บ่ได้เกี่ยวกันเลย นั่นแหละ ความจริงในความคิดของเจ้าของ ความจริงในความรู้สึกของเจ้าของ เออ เป็นเรื่องที่อยู่ในเฮาเองนี่เด้ ธรรมะนั่นน่ะ คนเฮาถ้าว่าไปเกิดชาติหน้าชาติหลังเป็นแนวใด เออ ก็เพราะอาศัยชาตินี้แหละ เพราะว่าบ่ บ่เข้าใจความจริงในปัจจุบันของเจ้าของเองนี่นะ เออ เพิ่นว่าตัณหาก็คือความอยากนั่นแหละ อุปาทานก็คือความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนี่แหละ ความอยากได้ดังใจ ถ้าอยากได้แล้วมันบ่ได้ มันก็เกิด เป็นความรู้สึกที่บ่พอใจมีได้อุปทานก็ดีมีได้ภพก็ดี เนี่ย ถ้าเฮาทำความเห็นให้มันตรงกับความจริงในชีวิตจริงของเจ้าของซะ เรื่องธรรมะจึงเป็นเรื่องที่ง่ายๆเป็นเรื่องที่อยู่ในตัวเอง บ่แม่นเรื่องของศาสนา แต่เป็นเรื่องชีวิตจริงของเจ้าของเอง เออ พุทธเท่านั้นสิจึงจะเป็นธรรมะพุทธเท่านั้นสิจึงจะเป็นศาสนาที่เข้าถึงความจริงได้ บ่ได้เกี่ยวกันบ่ได้ผูกขาดบ่ได้กางกันหรือคำว่าศาสนาพุทธคริสต์อิสลามฮินดูบ่เกี่ยวกันเลย เกี่ยวในความรู้สึกของตัวเอง เออ และ เพิ่นว่าเรื่องของศีลจังซี่ ถ้าเฮาไปทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์มอมเมาเจ้าของเองเมาจังซี่ แต่เฮาไปเฮ็ดผู้อื่น ผู้อื่นเขาก็เฮ็ดเฮาคือกันนะนี่ในเรื่องของศีล แต่ว่าเฮาเข้าใจดีแล้วตัวเฮาเองก็บ่อยาก อยากถูกลักของอยากถูกเบียดเบียนอยากถูกทุบตีทำลาย เออ แล้วเฮาก็เข้าใจแล้วว่าการบ่ไปทำสิ่งเหล่านี้เฮาก็อยู่สุขสบาย เออแม้นที่สวรรค์บ่มีนรกบ่มีก็ตามชาติหน้าชาติหลังบ่มีก็ตาม มันเป็นเรื่องแค่ในปัจจุบันของเฮาเองนะ เนี่ยเอาง่ายๆแค่นี้บ่หาต้องไปท่องอันนั้นอันนี้ได้หลายๆดอกให้รู้ความรู้สึกเจ้าของนี่นะ แต่เฮาไปทำลายเบียดเบียนผู้อื่นเฮาก็เร่าร้อนและกังวลใจย้านเขามาตีมาฆ่าคืนคือเก่าแต่นั้นเฮาจึงบ่เฮ็ดแค่นี้นึงเด้ เออ ถ้ามันบ่ได้ดังใจก็ ข่มใจเจ้าของเองไว้ ข่มความรู้สึกเจ้าของไว้หาวิธีจ้ะ นี่แหละหาวิธีอันนี้แหละ เพื่อสิกดข่มความคิด บ่ให้มันเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่ เครียดแค้นอาฆาตอย่างรุนแรงจนถึงขั้นว่าทำลายทำลายฆ่ากันได้นะ บอกว่าธรรมะเป็นเรื่องของเฮาเอง บ่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ไกลโตเลยเป็นเรื่องที่อยู่ในเฮาปัจจุบันนี้ คิดเบิ่งดีๆแม้นสวรรค์สิบ่มีจริงแม้นนรกสิบ่มีจริงแต่ในปัจจุบันนี้เฮาไปหาลักของเขาเฮาไปหาตีหาฆ่าเขากินเหล้าเมายา นั่นนี่กับเขาอย่างเงี้ย เขาก็ต้องฟาดเฮาคืนคือกันเอาแค่นี้ก็ได้เด้นี่ เออนั่นแหละถึงมันบ่แม่นเรื่องยากมันบ่แม่นเรื่อง ที่สิไปดิ้นรนอิหยัง แบบ เกินความจริงของเจ้าของเองเลย ไปอ่านมาไปฟังมา ย่านนั่นย่านนี่สิบหกขั้นสิบหกข้อเท่าไรข้อก็สร้าง อยู่ในแค่ความคิดกับความรู้สึกเท่านั้น เออผู้ใดระงับดับความคิดบ่ให้เกิดความรู้สึกใดในความพอใจบ่พอใจจบละ นิพพานล่ะดับเย็นล่ะ แค่นี้หนึ่งเด้ เออ ดับ ความคิดหยุดความคิดตัวก่อเกิดทั้งหมดคือความคิด ตัวก่อเกิดทั้งเบิดจิตใจเนี่ยก่อเกิดทั้งเบิดเลย เพื่อให้เกิดความรู้สึก คือจังเฮา เห็นคนที่ บ่เคยเห็นกันจักเทื่อเขาย่างงอกๆมานี่ มีความรู้สึกว่าบ่พอใจปั๊บขึ้นมาทันทีนี่แหมนี่แหมเฮาเฮ็ดจังได๋เฮาสิทันความคิดตัวนี้ได้ เออ ก็เขาบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่คือซังเขาโลดคือฮักเขาโลดแหม เนี่ยนี่แหละผ่านการความคิดมันเร็ว มันเป็นสูตรสำเร็จที่เพิ่นว่าอุปทานอุปทานแต่ความรู้สึกที่พอใจกับบ่พอใจเท่านี้อุปทานก็เลย บ่หาแต่ไปฮู้ทั้งเบิดดอก ในปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับหยังต่างมีปฏิจจสมุปบาทคือรู้เท่าทันความคิดเจ้าของนี่ เออ บ่คิดนึกไปให้มันเกิดความเร่าร้อนและกังวลอยากได้ดังใจนี่แค่นี้มันบ่ได้ไปยากกว่านั้นเด้ เนี่ยธรรมะคือความจริงในตัวเอง เออบ่แม่นเรื่องไปเห็นสวรรค์นรก บ่แม่นเรื่องไปคุยกับยมพบาลได้ นี่แหละจึงบอกว่าเว้าง่ายๆนี่แหละ เออ อย่าไปฟุ้งซ่านจินตนาการกับเขาหลาย มันสิเป็นเอาเองดอก นะถ้าจึงหาบัดนี้ หาเครื่องอยู่เครื่องอยู่ของไผเครื่องอยู่ของหยังเครื่องอยู่ของความคิดเจ้าของนี่นึงเด้ เออ บ่แม่นอยู่ยากเลย เออพยายามฝึกเอาตามธรรมดาแล้วคนเฮาแต่เกิดมาเนี่ยบ่รู้จักวิธีควบคุมความคิดมันคิดจนชินแล้ว แต่เกิดมาจำความได้นั่นเดี๋ยวก็แต่เป็นเด็กน้อยมากก็คิดถึงหมู่ถึงพวกเล่นนำกันคิดถึงพ่อถึงแม่เวลาอยากกินขนมบ่มีเงิน เออ คิดถึงอันใดที่มันสนุกสนานเฮฮานี่นะมันก็ซึมมาแต่จำความได้นั่นล่ะ ขนาดจำความบ่ได้มันก็คิดถึงแม่เวลาหิวนมนั่น หิวข้าวหิวนม ร้อนหนาวอยากให้ผู้อื่นมาซอยจังซี่ นะจำความบ่ได้มันก็เป็นนั่นคือมันก็เป็นสั่นของมันอยู่แล้วนะ แหละ พวกเฮาก็เลยพากันทุกข์เพราะว่าความคิด เออ ความดิ้นรนขวนขวายให้มันได้ดังใจนั่นแหละ ก็หาเครื่องอยู่บัดนี้ มันก็เลยบอกเพิ่นก็ได้แต่เป็นเพียงผู้แนะ แนะเฮาว่า พยายามเอาความคิดนี่ มาสังเกตลมหายใจเจ้าของเด้อแน่ นี่แม้เรื่องในโตเฮาเลยเด้ เออบ่ได้ไปยืมไผซื้อไผเซาไผเด้ ลมหายใจหูดังไผก็ดี มีเสมอกันมีพอกัน นะ แค่คิดได้ระลึกได้ สติสติ คิดถึงลมหายใจนี่แหละสติไปเลย ปัจจุบันก็คิดถึงลมหายใจนี่แหละ เออ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานก็คือความคิดนี่แหละ ไม่ต้องไปสนใจหรอกเขาสิแปลว่าหยังก็ตามเฮาเอาเรื่องของเฮาเลย เออหาความหมายในตัวเอง เออ เวลาคิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้โอ้อันนี้บ่ใจนี่โลดโอ้อันนี้บ่ จิตนี่อันนี้บ่นี่โลด นั่นแหละ จึงหาที่อยู่ของความคิดของเจ้าของเองเพื่อให้เกิดความรู้สึกในตัวเองคือเก่า อย่างที่ว่าเวลาเฮาเห็นคนปั๊บ พอใจเลยคุณคำว่าพอใจเลยนั่นแหละความรู้สึก หรือว่าอีกศัพท์บาลีว่าวิญญาณ ความรู้สึกว่าพอใจความรู้สึกไม่พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของที่เฮาเห็น หรือเรื่องราวต่างๆที่เฮาได้ยินมีความรู้สึกว่าบ่พอใจบ่ถึกโลดก็บ่พอใจ แต่พอใจเออถึกถึกแล้วดีแล้วแล้วแม่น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 คนเจ้าเออเพราะหยังมันเป็นลงความเห็นของเจ้าของแล้วว่า กูก็เห็นว่าจังสั่นกูก็เห็นว่าแม่นจังสั่นกูพอใจแบบนั้น เนี่ย จังว่าให้หา วิธีอยู่ ของความคิดของความรู้สึกตัวเองแค่นี้ เอาความคิดนี่ มาคิดถึงลมหายใจเจ้าของรู้ลมเข้ารู้ลมออกเอาความรู้สึกสัมปชัญญะเด่น มาอยู่ในอาการปีติคือความรู้สึกของเจ้าของเอง คนเรามีความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจกับบุคคลกับสัตว์กับสิ่งของแม้เรื่องอดีตก็สร้างก็เรื่องอดีตนั่นแหละที่คนคิดปรุงแต่งไปมันเป็นเรื่องอนาคตนั่นแหละคำว่าเกิดนั่นไปเกิดแบบนั้น เกิดตอนที่มีความรู้สึกพอใจผู้นั้นบ่พอใจผู้นั้นนั่นนะนี่แหละอันเรื่องเกิดเรื่องของภพก็ดี คือความรู้สึกที่เกิด อันอาศัยสิ่งของสิ่งอื่น เออ เฮาอยากได้สัตว์เลี้ยงเฮาอยากได้หมาน้อยมาเลี้ยงจักโต นั่นเฮาก็เลยคิดนั่นคิดไปหารูปหมาล่ะ มโนนึกภาพจินตนาการเป็นหมาไว้แล้ว เออปรุงแต่งไปเป็นน่ารักแบบนั้นแบบนี้ว่าไปนะ เออความรู้สึกอยู่ไสวะนี่ความรู้สึกอยู่นำหมา พอใจอยู่กับหมา แต่บ่พอใจกับหมากับหมาคือกันคนละพันธุ์หรือมันพันธุ์เดียวกันน่ะสร้างตัวหนึ่งตุปุตัวหนึ่งบ่ตุปุตัวกูบ่พอใจเนี่ยขนาดหมาเดียวกันแท้ๆเด้นี่เห็นบ่ล่ะ จังว่า มันบ่ได้ยากเด้ธรรมะ คนเฮาเอาความรู้สึกที่ไม่พอใจไปไว้กับหมาความรู้สึกที่ไม่พอใจไปไว้กับหมาคือกัน พอใจกับบ่พอใจขนาดหมาตัวที่พอใจอยู่แท้ๆได้ได้มาแต่ที่แรกโดยพอใจบาดมันเฮ็ดบ่ถูกใจเด้ก็ยังบ่พอใจกับหมาตัวเก่านั่นแหละ นั่นแหละคำว่าวิญญาณนั่นแหละคำว่าภพเกิดขึ้นแบบนั้น ใจง่ายๆนึงเด้ หรือบุคคลขนาดลูกเจ้าของฮักคักแท้ๆนี่เวลามันเฮ็ดบ่ถูกใจบ่ได้ดังใจก็ยังมีความบ่พอใจกับมันตะกี้พอใจเนี่ยคนผู้เดียวแท้ๆเด้นี่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บ่พอใจเดี๋ยวก็พอใจเนี่ยมันเป็นจังซี่นึงเด้นั่นแหละภพเกิดเกิดแบบตอนที่ว่าพอใจกับบ่พอใจนั่นแหละ อันอาศัยหยังเอาอาศัยความคิด เอออาศัยจิตอาศัยใจอาศัยความคิดจึงบอกว่าเออนึกเข้ามาสู่ ฝึกหัดอยู่กับตัวเองลมหายใจมีในตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองมันก็รับรู้สึกของตัวเองได้อยู่แต่ว่าคนเฮาส่วนมากก็ไปเอาความรู้สึกไว้กับผู้อื่นกับความเกลียด แล้วก็ความชอบเท่านั้นพอใจกับไม่พอใจอันเก่านี่แหละ หักกับซัง นะ มันสั่นเพราะว่าความหยังเพราะความอยากได้ดังใจนั่นละโลกก็เลย อยากได้ดังใจหรือราคะการเดียวกันนี่แหละ ซื่อมัน คันเฮาเอาภาษาเฮาที่เฮาเข้าใจง่าย บ่จำเป็นต้องท่องหยังได้จักคำเลยก็ได้อ่านหนังสือบ่ออกก็ได้ มันต้องฮ้อนเป็นไหมคนนี่นะ อ่านหนังสือบ่ออกฮ้อนเป็นบ่ ฮ้อนอยู่นะฮ้อนแม่มึงแท้แน่ความรู้สึกฮ้อน หนาวแม่มึงแท้แน่ความรู้สึกหนาวอ่านหนังสือบ่ออกเป็น ท่องหยังก็บ่ได้เลยขนาดนั้นแต่คนตาบอดก็ยังฮู้ฮ้อนฮู้หนาวไหมคนหูหนวกก็ยังฮู้ฮ้อนฮู้หนาวไหม และจังว่าหันเข้ามาเบิ่งความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง โดยเอาความคิดเนี่ยมารู้ลมเข้ารู้ลมออกเอาความรู้สึกที่เกิดอาการนิ่มนวลหรือปิติ เออจึงเรียกว่าสติคือ คิดถึงลมหายใจนึกถึงลมหายใจสัมปชัญญะคือรู้สึกตัวอยู่ในตัวเอง อ่ามันสิออกอาการมานิ่มๆนวลๆให้หมายว่าที่เฮาฝึกให้เป็นต้นแรก ทุกคนฝึกหัดอยู่ในนี่ เอาแค่นี้ มันก็นิพพานแล้ว ว่าหาตั้งแต่เท่านั้นสั้นเท่านี้สั้นแล้ว รูปฌานสี่อรูปฌานสี่สมาบัติแปดความนั่นความนี้นิโรธ สัญญาเวทยิตนิโรธมันเป็นความฟุ้งซ่านซื่อดอก เออ นั่นแหละ บ่ต้องไปปีนขึ้นไปฮอดพุ่นดอกความคิดได้ปีนไปความจริงนั่นน่ะง่ายๆเออแค่รู้อยู่กับลมหายใจมีความรู้สึกอยู่ในตัวเองเท่านี้ผู้ใดตายในลมหายใจก็มีความรู้สึกในในตัวเองบ่เกิดอีกเด้ เข้าใจบ่นี่ นี่แม่ยอดธรรมไหม ความจริงมันไหม เออนี่ได้มันยอดอยู่หม้องนี้ ง่ายๆหนึ่งเด้ เออจะไปถกเถียงกันผู้นั้นสวดบ่ถูกผู้นั้นสวดถูกผู้นั้นเว้าผิดผู้นั้นเว้าถูกผู้นั้นสร้างนั้นผู้นั้นสร้างนี่อันนั้นผิดอันนั้นถูก นั่นแหละ ที่จริงนั่นน่ะกลับเข้ามาเบิ่งเจ้าของนี่โลดอย่าไปเอาหยังที่ยาก นี่แหละยอดธรรมเหลือธรรมเจดีย์ธรรมอันนี้เป็นสิ่งบ่ตาย เออ ตอนนี้ คิดเบิ่งคักๆโลดเอาเวลาใดเฮาเข้ามาลมหายใจเกิดความรู้สึกในตัวเองได้ เอออาการปิติมันเกิดนั่นแหละที่บอกว่าเอออิ่มปลื้มอยู่ในตัวเอง ความรู้สึก สบายสบายบ่ทุกข์บ่ยากกับไผเพราะว่าบ่ไปคิดถึงไผ เท่านี้นึงเด้ มันบ่ได้ไปยากเด้มันไปทุกข์มันไปยากแล้วนำผู้อื่นเป็นจังซั่นเป็นจังซี่ เออ ไปยากนำเขาเฮ็ดหยัง บอกเลยเด้เนาะป๋า บอกแล้วก็แล้วแต่เด้เนาะของแท้เด้ <laughs> เออเข้าใจไหมล่ะเออจะทำไม่ทำก็แล้วแต่ <laughs> เออมันง่ายๆนึงเด้มันบ่แม่นเรื่องที่ต้องมาเคร่งเครียดเด้ บ่แม่นเรื่องต้องเคร่งเครียดนั่งหน้าขมิ้วคิ้วขมวดขรึมเคร่ง เนี่ยมันบ่แม่นเรื่องแบบนั้นเด้ เออบ่แม่นต้องไปเพ่งเล็งหรือเดินจงกรมอยู่หั่นบักขนาดนักเด้ เออ ของเฮามันสมาธิเคลื่อนไหวของเฮามันง่ายๆนึงเด้รู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ทุกขณะรู้สึกตัวแบบไหนรู้สึกตัวว่าตัวเองไม่คิดถึงคนอื่นกลับมาอยู่ในลมมั่งกลับอยู่ในความรู้สึกตัวเองมั่งในการเคลื่อนไหวร่างกายทำการทำงานมั่งอยู่แค่นี้เนี่ยแค่ความคิดว่าไปคิดหาไผนี่ เออ ขุดต้นบักม่วงงอกๆนั่นเสียหญ้าเสียหญ้าหดน้ำต้นหมอกต้นไม้อยู่ก็อยู่ในหดน้ำต้นไม้ บ่คิดบางอื่นนี่แหม ก็เบิ่งหดน้ำเปียกแล้วพ่อรวยไปหั่นแล้วเว้ยนี่ นี่แหมรู้สึกตัวตัวพร้อมในปัจจุบันขณะแหม เออ มันง่ายๆนึง เออ แต่ว่าคนเฮา มันยากเพราะว่ามันคิดเอา คิดเอาเจ้าก็ไปเกิดกับคิดนั่นแหละแต่ว่า บ่ได้เป็นไปดังเจ้าคิดเด้ อารมณ์เจ้าต่างหากเด้อสิแบ่งไปในความพอใจบ่พอใจ นั่งสมาธิว่า โอ้โอ๊ยบ่สงบนั่นเห็นบ่ความบ่พอใจเกิดแล้ว สงบบ่สงบก็สร้างแม่งเป็นหยังว่าแต่มันอยู่ในหูดังได้สงบมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้เนาะ เออ สงบมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกมีความรู้สึกว่าลมหายใจเข้าออกมีแค่นี้นึงเด้สงบนะ สงบจากความคิดนะ คิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเห็นสั่งอีนั่นฮักอีนี่ สั่งหมูสั่งหมากาไก่เรื่องนั้นเรื่องนี้นำเขามาคิดนะ เออพูนไปเบิ่งโทรทัศน์พัดลมมากก็มาเว้ากันศูนย์ไปนำเขาเด้ โอ้ยบ่เคยเห็นพร้อมเด้ พูนประเทศนั่นประเทศนี้ยิ่งกันฆ่ากัน มึงตายตอนนั้นมึงแล้วเลยไปศูนย์น้ำเขานั่นนรกจักว่าอะไร นี่แหมเป็นนั่นคือบ่กันไว้เดี๋ยวนี้ นั่นแหละ บอกคำว่าภพคืออารมณ์ความรู้สึกในความพอใจกับบ่พอใจเด้อ ง่ายๆนึงบ่หาตกรรมมาภพรูปภพดอก เออแล้วจึงมาแบ่งอีกสามสิบสอง สามสิบเอ็ดภพภูมิแบบนั้นไปบ่หาตะแบ่งวางตั้งก็ได้ เออจ่อเข้ามาในลมหายใจเจ้าของนึงรู้ในความรู้สึกของเจ้าของนึง เออบ่ฮักไผบ่ซังไผนั่นดับเย็นแล้ว เออ คือว่านิพพานนั่นน่ะมันเป็นมันเป็นชื่อว่าแปลว่าความดับเป็นความเย็น มันคือความไม่เร่าร้อนไปกับความรู้สึกที่ไม่เร่าร้อนกังวลกระวายกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยนี่แม้คำว่านิพพานมันเป็นจังซี่หนึ่งเด้ เออมันบ่เป็นเมืองเด้ นั่นแหละมันบ่ได้เป็นแบบนั้นมันบ่ได้เป็นเมืองแล้วก็มันบ่ต้องไปอีก เออมันอยู่ในลมหายใจของเฮานี่เข้าใจบ่ล่ะ มันบ่ได้มีรูปร่างตัวตนเด้ นั่นแหละความคิดของเฮาบ่ไปนึกถึง บุคคล บ่ต้องบ่ต้องไปนึกถึงพระพุทธเจ้าบ่ต้องไปนึกถึงพระสงฆ์บ่ต้องไปนึกถึงสวรรค์วิมานอีหยังเด้ มันอยู่แค่กับลมมันรู้ได้ตัวเองมันเป็นแล้วเด้นั่นน่ะ จักบ่มันบ่แม่นของสิไปยากปานนั้น นั่นแหละเพราะว่าเฮาได้ยินได้ฟัง มาหลายๆอย่างกับศัพท์ภาษาบาลีมันเป็นภาษาต่างประเทศอันนั้น เฮาบ่เข้าใจบ่มีผู้แปลแต่ว่านี่เฮาเอาความรู้สึกเว้ากัน เฮาเอาความรู้สึกเว้ากันเด่น เออคนอ่านหนังสือบ่ออก ฮ้อนบ่ ฮ้อนจับไฟก็ฮ้อนคือกันตัวต้องอ่านหนังสือออกซะก่อนสิจึงไปจับไฟบ่ฮ้อน แม่นบ่ล่ะ มันง่ายๆคนหูหนวกก็ฮ้อน เออ คนตาบอดก็ก็ฮ้อน อยากว่าล่ะถ้าว่าฮ้อน คนหูหนวกศูนย์เป็นบ่เอา เนี่ยก็ศูนย์แมงคือเก่าตัว ดีใจก็ได้คือกันตัว คนอ่านหนังสือบ่ออก ก็ดีใจเสียใจได้คือกันตัวก็ฮ้อนเอาคือกันแหละเนาะก็ศูนย์ใส่บนผู้นี้คือกันตัว จังซั่นแล้วนี่ไง แค่บ่มีความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจแต่ว่าอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องเริ่มต้นเอาเด้อ เนี่ยเพิ่นบอกว่าง่ายๆเด้ บอกแล้วทำไม่ทำก็แล้วแต่ <laughs> เอาพอ
วาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวัตโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังอิปเมวัตมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีเลสเนจังมุตตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง วะ
สัพพมังคะลัง
ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ